ผลงานการทำที่วางเตาไฟ ก็แกะออก แกะแบบแกะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ทำไม้ทำฐานไว้ทำซิงค์ ไว้ทำซิงค์ นะครับ ไว้ทำซิงค์แล้วก็เทก่อน เทพื้น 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 ไปหมด ช่องนี้คือจะทำวาง ที่ล้างจาน นะครับ ที่ล้างจาน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตู เขาเรียกประตู service ประตูซิงค์อ่ะ สอง แล้วก็สามช่อง เนาะ แล้วค่อย ปูกระเบื้อง ค่อยทำอะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ใส่เหล็กสามหน สองเส้น สามเส้น นะครับ ตรงไหนรับน้ำหนักเยอะๆ ไว้เวลาสับหมูสับ เนื้อ ก็ต้องทำให้มันแข็งแรง นะครับ ตรงไหนวางถ้วยวาง ชามก็สองเส้นไป สำหรับ เตาไฟก็ วางเตาได้สามตัวนะครับ วางฟืนข้างล่างได้ วางถ่าน ข้างๆได้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยเนาะ ทำไปเรื่อย แล้วก็ปูกระเบื้อง แล้วค่อยทำอะไรที่เป็นอันนี้ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะตีระแนงเนาะ ตีระแนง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 ให้มันโปร่งโล่งสบาย เป็นระแนง ระแนงไอ้ไม้เทียมเนาะ ระแนงไม้เทียม ก็คงอีกหลายวันครับ คงอีกหลายวันถึงจะเสร็จ กระเบื้องก็ใช้กระเบื้อง ลายนี้กระเบื้องพื้นห้องน้ำ กระเบื้องลายปาเก้ เบื้องลายปาเก้เนาะ เหมือนในบ้าน ในบ้านก็เป็นกระเบื้องลายปาเก้เนาะ ก็ ทำให้ได้ มาตรฐานหน่อย เดี๋ยว ผู้ ว่าจ้างเขา ไม่พึงพอใจ ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ ไม่เก่งนะ แต่ทำได้ ทำได้ ทำเรื่อย ช้าหน่อย แต่ก็ทำ ตรงไหนผิดเราค่อยๆแก้ไข ก็อาศัยครูพักลักจำไปเรื่อยเนาะ ครูพักลักจำเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ รับชม ขอบคุณที่ ติดตามกันนะครับผม รักทุกคนครับ สวัสดีครับ